การออกกำลังกายสำหรับเข่าเสื่อม ROM Exercise เพื่อเพิ่มมุมการงอเข่า นอนหงายลากส้นเท้าติดเตียง งอเข่าให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไม่กระตุ้นอาการปวด และสามารถนำผ้ามาคล้องปลายเท้าช่วยดึงให้เข่างอเพิ่มได้ หากงอแล้วไม่ปวดให้ทำค้างไว้ 5 วินาที ทำซ้ำช้าๆ 10 ครั้ง ทำวันละ 2 รอบ ต่อเนื่องทุกวัน ท่าที่ 2 เพื่อเพิ่มมุมการเหยียดเข่า นอนหงายวางเท้าข้างที่ต้องการยืดไว้บนหมอนหนุน 1 ใบ จากนั้นเหยียดเข่าให้ตึง ทำค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง วันละ 2 รอบ ทำต่อเนื่องได้ทุกวัน Strength Training Exercise เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ท่าที่ 1 Quadriceps Exercise นอนหงายนำผ้าม้วนเป็นทรงกระบอก หนุนใต้เข่า ให้เข่างอประมาณ 30-45 องศา จากนั้นเหยียดเข่าตรงให้ส้นเท้าลอยกับพื้น ทำค้างไว้ 5 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 2 Straight Leg Raise Exercise นอนหงาย ชันเข่าข้างที่ไม่ต้องการบริหาร ส่วนข้างที่ต้องการบริหารให้เหยียดตรง ยกขาขึ้นสูงจากพื้นเตียงประมาณ 1 ฟุต เกร็งค้างไว้ 5 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 3 Hip Abduction Exercise นอนตะแคงทับข้างที่ไม่ต้องการบริหาร ข้างที่ต้องการบริหารเหยียดตรง กางขาขึ้น โดยที่ไม่เกิดการบิดหรือเอี้ยวลำตัว เกร็งค้างไว้ 5 วินาที ทำซ้ำ 10 ครั้ง 3 รอบต่อวัน Balance Training เพื่อเพิ่มการทรงตัว ท่าเริ่มต้น ยืนบนขาข้างที่ต้องการฝึกเพียงข้างเดียว จับเก้าอี้หรือเตียงเพื่อป้องกันการล้ม จากนั้นขาข้างที่ไม่ต้องการฝึกยกขึ้นแล้วเหยียดออกไปทางด้านหน้า สลับกับด้านหลัง เป็นจังหวะ นับ 1 ถึง 5 ถือเป็น 1 ครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง 2 รอบต่อวัน ทำต่อเนื่องได้ทุกวัน